กลับมาหาดคำสมบูรณ์อีกครั้งแล้วนะครับทุกคน
โอ้ย
บ้านกัวฮักหอมนะครับทุกคน
ตรงนู้นหรือเปล่า
อืม
นี่เหรอ
ที่พักอยู่นี่ นี่ก็คือที่พักของเรานะ อ่า เรามาที่พักแล้ว นี่คือห้องพักของเรา ก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องพักกันเลย ห้องพักของเรา นี่นะครับ ห้องพักใหญ่มาก หา ห้องที่หนึ่ง โอ้ห้องน้ำสวยมาก โอ้ห้องน้ำสวยมาก หนึ่งนะครับ อีกห้องหนึ่ง เนี่ยจะเป็นสองห้องนะครับ เนี่ยห้องหลานสาว จะนอนกัน สามนาง นี่ก็นี่นะครับ แล้วก็ห้องน้ำนาเข้าอยู่ <laughs> ห้องน้ำสวยไหม โอเค แสดงว่าห้องน้ำเหมือนกัน เพราะสวยมาก ห้องน้ำอ่ะ ห้องนั้นสวยๆ โอเค เอาโมลี่ออกไป ข้างหลัง นี่เป็นข้างหลัง ทะเลน้ำจืดเลยนะครับ มา เราก็มากินอาหารกันก่อนนะ ที่ร้านคอปเปอร์หมูหัน ร้านคอปเปอร์หมูหันอ่ะ อยู่หาดคำสมบูรณ์ เรามา เขากำลังย่างหมูพอดีเลย โอ้บรรยากาศดีมาก มี terrace ด้วย อ่า มี terrace ด้วยนะ terrace แล้วตรงนี้ก็เป็น นั่งข้างบนหรือข้างล่าง
แต่ว่าคนเช็คอินนะคะนั่งข้างบน
ได้ แล้วก็ นี่นะครับ ร้านค้าก็จะเป็นแบบนี้ ร้านนั่งทาน ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วมีลงไปข้างล่าง นั่งทานข้างล่างได้ด้วย ริมหาดนะครับ
ไม่โยไปอยู่ข้างล่าง
<laughs> น้องมันร้องอ่ะ <laughs> เด็กๆชอบใจใหญ่เลย ครั้งที่แล้วเราไปกินที่ฝั่งนู้น แต่วันนี้เราจะมากินที่อีกที่ฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นฝั่งนี้ อ่า ชื่อร้านคอปเปอร์หมูกระทะนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าอาหารจะอร่อยไหม นี่นะฮะ รายละเอียดตามนี้เลย รายละเอียดตามนี้เลย ร้านอาหารก็จะมีช่วงข้างล่างและข้างบนนะ บนแล้วก็ เดี๋ยวเรารออาหารการกินก่อนนะ ของเราวันนี้นะคะปลาลุยสวนปลานึ่งมะนาวและปลาสมุนไพรสามอย่างนี้การันตีเลยว่าผ่านหมด ผ่านหมดนะครับ ยังเหลืออีกสองอย่างสามอย่าง สำหรับส้มตำใครที่ชอบอรสชาติเค็มก็สั่งได้นะครับจะออกเค็มหน่อยนิดนึง หมูหันของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน signature ของร้านคอปเปอร์หมูหันนะครับ กินเปล่าๆก่อน
กูอยากมีพุงใส่ดิกูจิ้มก่อนทำไมบ่ได้บ่บ่ได้กินนะเขา
อืม
มันไม่มีอันชิ้นเล็กๆทำไมเขาทำชิ้นใหญ่หมดเลยอ่ะชิ้น
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไหนลองอ่ะ
เอาใช้จานไปให้หลินกินป่ะ ไม่ลูกอ่อน
อืมอืมก่อนจานนี้ไงจานนี้จานนี้ อืม
มองเห็นน้ำหลินก็อยากเล่น
ใช้ได้ อ่า
ที่ร้อง
น้ำจิ้มซอสนะฮะ
ใช่แล้ว
น้ำจิ้มซอส ดำน้ำจิ้มซีอิ๊วดำ
กำลังชิมทุกอัน ลองอันนี้
อืม น้ำจิ้มซีอิ๊วดำอร่อย
เอาให้ไปใส่จานไปให้แม่มันหน่อย
เอาน้ำจิ้มหวานไง
เออนี่แหละ
อืม
ซอสหวาน
ซอสหวานอร่อย
อืม ซอสหวานอร่อย อ่าน้ำจิ้มงา
ไม่มีแม่มันบอกว่า แม่ไม่มีมันบอก
อืม
อ๋อมันมีสามน้ำสี่น้ำจิ้มมันบอก
อืม โอเคหมูหันผ่านนะครับ แล้วก็ยำมาละ
จะได้เด้
แต่ว่ามึงเอามากูพามาเที่ยวแล้ว
เขาเอสโซอยู่บ่ น่าจะเป็นของเขาแหละ
ไม่เขานอนท่านี้
ถ้าคนมาเก่งอยู่บ่ได้นั่นแหละต้องมืออาชีพ
มวยเขาลอยยาวมากเลยอ่ะไปเล่นไหมสู
จะลองไปลองตรงนู้นอย่าหยุดนะลองให้สุดเลยห้ามหยุด
พี่ก็พูดกับลูกเนี้ยแต่มันงอแงห้ามหยุดแล้วถ้าหยุดแล้วจะโดน
อยากซักกะซักไปมึงอยากห้องกะห้องไปมึงอยู่มุมหัน
ชักดิ้นชักงอก็แล้วแต่เอาเลยเต็มที่ละ
โอ้โอ้โอ้ตาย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 
เอา เอาเอาเอา
มีสองคนไปเบียดมาแล้วไม่มีคน
ไม่มีเขาลงมาแล้ว
เนี่ยเขาตั้งเขาตั้งไอ้นี่ใหม่เขาตั้งเขาตั้งเวใหม่ เขาตั้งใหม่ก่อน
เอาพายเรือพายเรือ
ไม่เราเล่นอันนี้ดีกว่าไหมน่าน่าจะโอเคกว่า
เอาลำไหนสิชนะเอาเอาเขียวกับส้ม
ทุกๆอัน
อันไหน
ไม่เล่น
ไม่ พายเรือนี่
ยังไงเขากำลังพายแข่งพายเรืออยู่ เอา
เออแข่งพายเรือ
เอา
อ่ะมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยเชียร์
สีส้มชนะ เออเออไม่แบบนี้แหละเวลาเขาแข่งพายเรือเขาพากันเขาเขา
คอปเปอร์หมูหันนะวันนี้เรามานั่งกินร้านนี้ไม่ผิดหวังเลยอร่อยเกือบทุกอย่าง บรรยากาศหน้าที่พักของเรานะครับ นี่คือ เรากลับมาแล้ว กลับมา เราก็จะไปลงเล่นหน้าที่พักของเรานะ <laughs> เนี่ย หน้าที่พักของเรา ที่พักนะครับ ใจดีมากแล้วก็ราคาถูกที่บรรยากาศสบายมาก สบายมากเลย ที่พักใจดีมาก
เข้าไอ้ขึ้นลำละร้อยห้าสิบ
เรือใช่ไหมครับ
ใช่เรือเรือคายักเรือพาย
อ๋อครับผม ครับ เจ้าของร้านใจเจ้าของร้านใจดีมาก เจ้าของบ้านใจดีมาก พี่ครับเอ่อขอถามอีกทีหนึ่งชื่อบ้านพักอะไรนะครับ
บ้านฮักหอ
บ้านฮักของนะคะอันฮักหอมนะครับ
ใช่ตามป้าย
ทุกคน อ่า นี่เลย บ้านฮักหอมนะครับ ทุกคนถ้าใครมาหาดคำสมบูรณ์ก็มาพักที่นี่ได้ ราคาดีห้องสวย นะครับ